โอเคก็สวัสดีทุกคนนะวันนี้ผมทัศนีนะวันนี้เราก็จะมาจัด tier list ผู้การอังกฤษกันต่อนะ ซึ่งแน่นอนเลยว่าเราจะคงคอนเซปต์เดิมกันนะ ก็คือเราจะโฟกัสไปที่ความยืดหยุ่นเป็นหลักนะ แล้วก็ตามด้วยการใช้งานง่ายนะ ซึ่งแน่นอนเลยว่าการจัด tier list นี้เป็นความคิดเห็นของผมเพียงคนเดียวเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิด มีปัญหาอะไรก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยจะดีกว่านะ โดยที่ผู้การอังกฤษตัวแรกของเราเลยก็จะเป็นตัวของ Royal ไม่ใช่ Royalty Advanced Emplacement นะ ซึ่ง Advanced Emplacement ทำอะไรได้บ้างนะ โดยที่ skill แรกของเขาจะเป็น Defensive Operation นะ ที่ทำให้ section เขาสามารถขุด Bofors ขุดหลุมคก ขุด17ปอนด์แล้วก็ Forward Assembly ได้ แล้วยังสามารถวางกับระเบิด รวมถึงซ่อม Emplacement ได้นะ คือแน่นอนเลยว่า ตัวนี้มันจะทำให้ตัว section เขาสามารถทำงานเหมือน Sapper ได้เลย คือแทนที่เราจะต้องออก Sapper มาขุด tech ออก tech แล้วก็ค่อยขุด Bofors ใช่ไหมคือเราสามารถ skip ออกการออก Sapper ไปขุด Bofors ได้เลยทำให้พวกป้อมพวกเนี้ยมันขึ้น บนสนามได้เร็วขึ้นAdvanced Assembly นะก็จะเป็นการทำให้ตัวบ้านเติมคนของอังกฤษใช่ไหมมันสามารถทำการอัปเกรดเป็นจุดซ่อมรถได้นะก็หรือการซ่อมก็ทั่วไปนะ ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างจากพวกบ้านซ่อมหลังอื่นสักเท่าไหร่นะ Improve Fortify นะ ซึ่ง Improve Fortify เนี่ยจะเป็นการทำให้Bofors เขาสามารถอัพ เพิ่มเลือดได้หลุมคกจะได้ยิงกระสุนฟอสฟอรัสนะ แล้วก็กระสุน HE barrage นะ มี skill Hold the Line นะ ก็จะทำให้ทหารของเราเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่นะ ได้ค่าหลบเพิ่มขึ้น 20%แล้วก็ ถ้าเกิดศัตรูมาแตะแนวหน้าใช่ไหมก็จะมีไต้ฝุ่นออกมายิงเลย แล้วก็สุดท้ายคือ Precision Barrage อ่ะ ซึ่งโดยรวมผู้การตัวนี้เนี่ยคือมันค่อนข้างไปทางแคมป์ไม่ค่อยมีความยืดหยุ่นสักเท่าไหร่เนาะคือ ถึงแม้ว่าตอนช่วง late game เขาจะมี skill ปูพรมอย่าง Hold the Line แล้วก็ตัว Precision Barrage มาแล้วก็ตัวบ้านซ่อมที่ทำให้downtime ของรถถังมัน น้อยลงนะทำให้รถถังเขาขึ้นแนวได้เร็วยิ่งขึ้นเนาะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขา stick อยู่กับการที่ต้องขุดป้อมขุดหลุมคกอะไรพวกเนี้ยมันเลยทำให้เกมอังกฤษมัน อาจจะไม่เอื้อสักเท่าไหร่ในบางครั้งนะ เพราะนั้นสำหรับผู้การตัวนี้ได้ความยืดหยุ่นที่ค่อนข้างต่ำนะ แต่ว่า late game ยังพอถูๆไถๆได้นะ ผมจะโยนไว้ที่อยู่ประมาณ tier B แล้วกันเนาะ ผู้การตัวต่อไปของเราเลยจะเป็นคอมมานโดนะ ซึ่งคอมมานโดมีอะไรบ้างนะคอมมานโดก็จะมีคอมมานโด glider นะ ก็จะเป็นการเรียก glider ลงมาพร้อมคอมมานโด แล้ว glider เนี่ยจะสามารถทำการสร้างคอมมานโดได้ในราคา 350 manpower นะ ซึ่งมันจะถูกกว่าตอนค่าเรียกเนาะ Smokeless Operation นะ ก็จะเป็นการทิ้ง smoke ใส่หัวทหารราบของเรานะAssault Operation ก็เป็นการเรียกเครื่องบินมาบินผ่านเปิด map ก่อน หลังจากนั้นก็จะเป็นการ buff ความแม่นยำกับค่าหลบนะMortar Cover ก็จะเป็นการยิงปูพรมพื้นที่เป้าหมายด้วยกระสุน mortar แล้วก็ฟอสฟอรัสกับ flare ผสมกันเลย แล้วสุดท้ายจะเป็น Air Supremacy นะที่จะเป็นการทิ้ง เรียกเครื่องบินทิ้งระเบิดจำนวน 3 ชุดใส่พื้นที่เป้าหมายนะ ซึ่งผู้การตัวเนี้ยเอาจริงๆเลยไหมว่าผู้การตัวเนี้ยมัน คือคอมมานโดไม่ได้แย่นะคอมมานโดไม่ได้แย่คือคอมมานโดเก่งมากเลยคือเป็นตัวดักฆ่าที่ดีที่สุดของเกมเลยก็พูดได้เนาะด้วยความที่ว่าเขามี Gammon Bomb เนาะ Light Gammon Bomb แล้วก็มี First Strike ที่มาช่วย support กับตัว ล่องหนของเขาอีกนะแล้วถ้าเกิดกรณีใช้งานยากนี่ก็ไปจับติด โดเมนเป็นคอมมานโดเอวูก็ยังสามารถใช้งานได้นะแต่ปัญหาของผู้การตัวนี้เลยคือ skill สี่ skill สุดท้ายมันค่อนข้างใช้งานยากอย่างเช่นตัว Smoke Raid Operation ได้ไหมด้วยความที่ว่า ทหารของอังกฤษอะตัว section มันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อยิงระยะประชิดเนาะมันออกแบบมาเพื่อประทับ cover ยิงระยะไกลซะมากกว่าตัว Smoke Raid Operation เนี่ยมันเลยมี ประสิทธิภาพกับพวกทหารจู่โจมอย่างเช่นตัว Sapper ตัวคอมมานโดแล้ว Assault Officer ซึ่งในสถานการณ์จริงอะคือเราสามารถออก unit พวกเนี้ยได้ไม่ค่อยเยอะคือเต็มที่อาจจะมีแค่2หน่วยก็เต็มที่แล้ว ทำให้ skill เนี่ยมันดึงประสิทธิภาพได้ค่อนข้างแย่ ตัว Assault Operation แน่นอนเลยว่า skill เนี่ยมันค่อนข้าง support กับตัว section อยู่แล้วเนาะคือมันทำให้ฐานเรายิง ดีขึ้นนะ ตัว Mortar Cover ที่โอเคอะ skill มันดีมีพลุแสงด้วยแต่ว่ามันค่อนข้างกินกระสุนเยอะ แล้วหลังจากที่ปูพรมพื้นที่ตรงนั้นไปคือเราก็ไม่สามารถเข้าได้เช่นเดียวกันนะเพราะติดฟอสฟอรัสแล้วสุดท้ายเลยที่มีปัญหามากที่สุดใช่ไหมคือตัว Air Supremacy ที่ โอเค ทิ้งระเบิด 3 ชุด มันแรงจริง แต่ว่าปัญหาของมันเลยก็คือ มันเป็นเหมือน Combat Patrol เนาะคือเป็นระยะโจมตีแล้วเราไม่รู้ว่าไอ เครื่องบินที่มันมาทิ้งจำนวน3ชุดเนี่ยมันจะทิ้งใส่อะไรเว้ย ซึ่งถ้า the worst case เลยใช่ไหมก็คือมันไปเล็งตัวทหารราบที่มันอยู่ในระยะตรงนั้น แล้วทหารราบก็เดินหนีไปกลายว่าทิ้งใส่ธาตุอากาศหมดเลย และกระสุนถึงราคา 250 กันพาวที่ทำประสิทธิภาพได้ต่ำมากเลยทำให้ผู้การเนี่ยผมจะโยนไว้อยู่ที่ประมาณ tier D เลยเนาะ คือ skill มันห่วยอะสั้นๆนะ ผู้การตัวต่อไปของเราเลยจะเป็น Lend-Lease Assault นะ Lend-Lease มีอะไรมั่งก็จะมีการ Call Mortar Call Assault Section สร้าง M10 Call M5 Half Track ที่สามารถอัปเกรดเป็น M16 ได้แล้วก็ Staffing Fire นะStaffing Support เนาะซึ่งผู้การตัวเนี้ยเอาจริงๆเลยไหมมันเป็นผู้การที่ คือถามว่ายืดหยุ่นไหมก็ในระดับหนึ่งแต่ว่าตัวของมันอ่ะจะเล่นยาก มากกว่าปกติเนาะด้วยความที่ว่าโอเค เรามีคกอเมริกามาช่วยทำให้ตัว Assault Section เขาสามารถบุกได้ง่ายขึ้นเนาะด้วยความที่ว่าเฮ้ยเจอศัตรูใน cover ยิง smoke ใส่เจอแนวศัตรูยิง smoke ใส่ยิงไล่อะไรพวกเนี้ยแล้วถึงเวลา Assault Section ก็วิ่งเข้าไป helo ใส่เลยแต่การที่จะดึงประสิทธิภาพ Assault Section ใช่ไหมให้เต็มประสิทธิภาพได้เต็มที่มันอาศัย skill play ที่ค่อนข้างสูงมากทำให้ ผู้การตัวเนี้ย มันเป็น meta ใน 1-1 แต่ว่าพอ ladder มัน ประมาณ 100 ลงมาปุ๊บอะกลายว่าผู้การตัวนี้คือคนแสดงประสิทธิภาพได้แย่มากๆเลยคือมันเล่นยากอ่ะ M10 ก็เช่นเดียวกันนะ คือเป็นรถถังที่ไว้ trade off เนาะยิงตายไปเพราะกับศัตรูเลยแต่แน่นอนว่าเล่นยากเช่นเดียวกัน M16 ก็เช่นเดียวกันนะคือ เผลอแป๊บเดียวโดนชแนใช่ไหมเครื่องแตกหนีไม่ได้โดนแพ็กล่างยิงสองนัดก็ตายแล้วอ่ะแล้วสุดท้ายคือ Combat Patrol ที่ แม่งยิงล้างบานทั้งหมดเลยเลยทำให้โดยรวมผู้การเนี่ยถึงแม้มันจะเก่ง แต่เพราะมันเล่นยากนะ เพราะฉะนั้นผมจะจัดไว้อยู่ที่ tier B แล้วกันเนาะสำหรับตัว Assault Section นะ Mobile Assault Army Commando นะผู้การตัวต่อไปของเรา Army Commando ของเรามีอะไรบ้างนะจะมี Call Mortar เรียก Sapper Spawn Commando Emergency Repair แล้วก็ Ram Anti นะ ซึ่งผู้การตัวเนี้ยมันค่อนข้างความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงกว่าเนาะ โดยที่ตอนต้นเกมของเราเนี่ย เราจะมีตัวคกมาช่วยทำเกมเนาะ คือแก้ปัญหาเรื่องที่อังกฤษเขาไม่มีของถอนปืนกลถอนหาศัตรูใน cover ช่วงต้นเกมดีๆเลย แล้วบวกกับการที่ว่าเขาสตาร์ทมาพร้อมกับทหารช่างจู่โจมนะคือDPS ระยะประชิดถึงแม้มันจะไม่สู้ตัวของ พวกทหาร Assault Infantry Tier 1 อย่างตัว Assault Section Assault Grenadier หรือไม่ก็ Assault Engineer ของอเมริกาเนี่ย แต่ว่าตัว Sapper มันอย่างน้อยคือ ถ้ามันสามารถ ไปเจอกับตัว Grenadier ไปตัวกับตัวพวก Volk หรือแม้กระทั่งตัว Pioneer ของ Wehrmacht ใช่ไหมคืออีกฝั่งก็ต้องสาหัสอยู่เหมือนกันเลย และในช่วงกลางเกม late game ใช่ไหมก็สามารถติดปืนไฟเพื่อเคลียร์ศัตรูใน cover ได้ สามารถทายไปติด pierce แล้วไปซ่อมรถ ยืนคุ้มกันรถก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วยังมีฟังก์ชันอย่างตัวระเบิดควันที่ ในหลายๆสถานการณ์อ่ะคือระเบิดควันก็ค่อนข้างจะใช้คู่กันได้อยู่ดีเลย แล้วก็ skill ของแถมจากตัวรื้อซากเพื่อเอากระสุนและเศษน้ำมันเนาะตัว Army Commando แน่นอนว่าคอมมานโดเรารู้กันอยู่ว่ามันเก่งอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีระเบิดตรง Light Common Bomb แล้วก็ตัว First Strike ที่บวกความแม่นยำอีกเนาะ แล้วถ้าเกิดกรณีมีปัญหาจริงๆใช่ไหมก็คือ ถ้าเกิดเล่นคอมมานโดโฮไฟไม่ค่อยเก่งเนี่ยก็เอาคอมมานโดไปติด LMG A move เลยก็ได้เช่นเดียวกันความยืดหยุ่นมันสูงกว่า แล้วจนช่วง late game ใช่ไหมที่รถถังเราซ่อมรถไม่ทันเนี่ยเราก็สามารถกด Emergency Repair เพื่อซ่อมรถถังแล้วขึ้นแนวหน้าได้ทันทีเลย และสุดท้ายคือจรวดนะถึงแม้ว่า ไอ้จรวดตัวเนี้ยมันจะเป็นจรวดที่โง่ที่สุดของเกมก็ตามนะด้วยความที่ว่ามันขาสั้นแล้วก็ระยะยิงสั้นความแม่นยำต่ำนะ BD อย่างเดียวคือแม่งยิงนานนะแต่ว่าจรวดก็คือยังคงเป็นจรวดอยู่ดีนะทำให้ผู้การตัวเนี้ยคือมันอยู่ S tier แน่ๆแล้ว เรียกว่านึกอะไรไม่ออกกดไอ้เหี้ยนี่ไปก่อนเว้ยเดี๋ยวมันก็แก้ปัญหาได้เอง อ่ะประมาณนี้เนาะ ซึ่งผู้การตัวต่อไปของเราเลย จะเป็น Royal Arty นะซึ่ง Royal Arty เนี่ย เอาจริงๆแม้ว่าความยืดหยุ่นของมันค่อนข้าง ต่ำนะ คือต้องอาศัย base ของอังกฤษค่อนข้างเยอะโดยที่เขามีอะไรบ้างเขาจะมี Early Warning นะที่จะเป็นการยิงพลุแสงใส่ธงแนวหน้าศัตรูหนึ่งธงนะ Concentrate Barrage นะก็จะเป็นการขอปืนใหญ่ แล้วก็ทำให้ปืนใหญ่เนี่ยเป็นลูกปรายด้วย ซึ่งปืนใหญ่เนี่ยจะเป็นปืนใหญ่เดียวกับตัวที่ Section เขาปาออกมา Valentine นะก็จะเป็นรถถัง medium tank นะที่ถึงแม้ว่าตัวมันจะมีเลือดน้อยกว่าเกราะบางกว่า และ damage ต่อนัดที่น้อยกว่าแต่ความแม่นยำเขาค่อนข้างสูงนะแล้วยังสามารถเปิด scope ขึ้นเพิ่มระยะมองได้และขอ barrage จากตัว Sexton นะทำให้ Sexton ยิงใส่พื้นที่เป้าหมายนั้น ในขณะที่ Sexton cooldown อยู่นะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัว Sexton นะที่เป็นปืนใหญ่ที่บังคับหรือว่าไว้เล่นกับตัว Valentine นะ ถ้าเกิดตัว Sexton มันอยู่บนสนามแต่ไม่มี Valentine คือ ตัว Sexton ก็จะเป็นปืนใหญ่ที่โง่ที่สุดของเกมแล้วเนาะเพราะว่ามันความแม่นยำห่วยมากและระยะยิงก็สั้นเนาะแล้วสุดท้ายก็เป็น Perimeter Overwatch นะที่เป็นเขตแดนศักดิ์สิทธิ์เนาะที่ทำการพอทำการเปิดปุ๊บอะศัตรูทั้งหมดก็จะออกจากแนวเลยเพราะว่าไม่สามารถยืนได้นอกจากจะโดนปืนใหญ่ทิ้งใส่หัวนะ แต่ด้วยความที่ว่าความยืดหยุ่นของผู้กันเนี่ยมันไม่ค่อยสูงมากเนาะคือมี off map barrage นะ ที่ไม่ต้องรอให้ใครสักคนหนึ่งไปปาปืนใหญ่ใส่นะมีผู้แฝงนะแล้วก็มีรถถังที่มีแล้วมองนะกับปืนใหญ่นิดๆหน่อยๆนะ แต่ด้วยความที่ว่าความยืดหยุ่นของมันยังไม่ได้สูงมากนักทำให้ผู้การตัวเนี้ยผมจะจัดไว้อยู่ที่ประมาณ tier ไว้ไหนดี ประมาณ tier B แล้วกันเนาะ skill ต่อไปของเราเลย ผู้การตัวต่อไปของเราเลยคือ Royal Engineer นะ ซึ่ง Royal Engineer จะมีอะไรบ้างนะ จะมีเรียก Sapper เนาะDesignate Command ก็จะเป็นการ ชี้ยานเกราะหนึ่งคันยานเกราะคันนั้นจะโดน debuff มหาศาลเลย แต่ว่าแลกกับการที่ว่า unit รอบๆตัวของเขาก็จะ buff ขึ้นอย่าง มหาศาลเช่นเดียวกันนะ แล้วก็สามารถขอ Recon Sweep ได้Emergency Repair แล้วก็ ตัว Mortar ไฟนะแล้วสุดท้ายก็เป็น AVRE นะ ซึ่ง ตัว Designate Command เนี่ย คือ unit ที่ผมจะแนะนำใช่ไหมมันจะมีจากตัว AAC Churchill Crocodile แล้วก็ตัว Centaur แล้วก็ตัว Cromwell กรณีที่ Cromwell เขาไม่ได้ใช้งานแล้วคือเราแรกเราเล่น Cromwell ใช่ไหมแล้วตอนหลังเราเปลี่ยนมาเป็น Comet กับ Churchill เนี่ยแล้วก็ Crocodile อ่ะเออแล้วก็ใช้ Cromwell เป็น Designate Command ได้ เพื่อให้ไอ unit พวกตัวอื่นเนี่ยมัน buff ดีขึ้น ซึ่งการ buff ของมันใช่ไหมคือถึงแม้มันจะแค่ 20-30%เนี่ย แต่ว่ามันเห็นผลค่อนข้างชัดเจนคือการันตีเลยว่า เราจะได้ main line ที่เก่งที่สุดแถมที่สเตอร์ลอยนะฮะจากตัว section up 5คนติดเบนคู่เนาะแล้วตัว Comet ที่ว่าโง่ๆเนี่ยก็สามารถเป็นรถถัง ที่เก่งที่สุดของเกมได้เลยด้วยตัว Definite Command buff ตัวนี้เนาะแล้วตอนช่วง late game ก็ยังสามารถ แก้ปัญหาเรื่อง downtime ลดได้ด้วยการกด Emergency Repair ถ้าเกิดกรณีที่เราต้องการ off map ก็มีตัวคกไฟให้ยิงใส่นะแล้ว จุดสำคัญก็จะเป็นของตัว AVRE นะที่ถ้าเกิดเจอ wave team เยอะเจอบ๊อบทหารเยอะก็เอา AVE ไปยิง ให้มันหน้าไหม้ไปเลย ซึ่งตัว AVE อ่ะคือถึงแม้ว่า damage กับ AOE มันจะน้อยกว่าเนาะแต่ด้วยความที่ว่าเขา aim เร็วกว่าป้อมปืนหันง่ายกว่า มันใช้งานค่อนข้างง่ายกว่าเยอะมากเลย เลยทำให้ผู้การตัวเนี้ยมัน ค่อนข้างตอบโจทย์อังกฤษในหลาย ๆ สถานการณ์นะ สถานการณ์เดียวที่มันจะไม่ค่อยตอบโจทย์ก็คือการที่สุดท้ายก็ต้องขุดหลุมคกอยู่ดีเนาะเพราะฉะนั้นผมก็จะจัด ตัวเนี้ยไว้อยู่ที่ tier A แล้วกันนะ ตัว Royal Engineer ผู้การตัวต่อไปของเราเลยก็จะเป็นตัว Special Weapon นะ ซึ่ง Special Weapon เนี่ยเขาจะมีอะไรบ้างเขาจะมี Call Tank Hunter Section นะ Resupply Station เราไม่เคยมี skill ที่นี่ในเกมนะHold the Line Concentrate Barrage และสุดท้ายเป็น Vanguard Operation นะ ซึ่งผู้การตัวเนี่ยมันค่อนข้างมีปัญหาเยอะอยู่แล้วความแม่นยำค่อนข้างความยืดหยุ่นค่อนข้างต่ำนะ โดยที่ตัว Tank Hunter Section อ่ะ คือไม่เกี่ยงหรอกว่าตัว Tank Hunter Section เนี่ยมันเก่งนะ แต่ว่าปัญหาของมันเลยคือ มันมาตอน CP 2ที่ยานเกราะเบาของศัตรูมันขยี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันราคา 300 manpower คือมันค่อนข้างแพงเลยแล้ว status ของมันอ่ะ มันก็แค่ ทหารเป็น light infantry ธรรมดาตัวหนึ่งที่พอยิงคนได้อะคือ มันมาช้าไปอะโดยหลักๆนะ มันก็เลยไม่ค่อยดี เคสที่ตัว Tank Hunter Section จะทำงานดีสุดใช่ไหมก็คือเราเล่น Section ธรรมดามาเยอะๆเนี่ยคือเราเล่นสาม Section เรารีปืนกลเรามี UC ด้วยใช่ไหมแล้ว เรากด Tank Hunter Section มาเพื่อยืนประกบ รถก่อนเพราะว่าเราจะขุดบ้านออก AT gun เนี่ยมันช้าไปก็เอา Tank Hunter Section มาก่อนช่วงขุดบ้านเนาะนั่นจะเป็น ช่วงที่ดีที่สุดเลยแล้วก็เดินผสมไปกับฐานราบ ซึ่งถ้าจะทำขนาดนั้นก็สุดท้ายก็ไปขุดบ้านเอา AT gun อยู่ดีอ่ะตัว Resupply Station ใช่ไหมคือมันเป็นรถเติมคนเนาะที่มันสามารถ drop ตัวปืน Vickers K กับตัวปืน Pierce ได้ โดยที่เราไม่ต้องทำการปลด tech weapon rack ในบ้านได้แต่ปัญหาของมันเลยไม่ได้อยู่ที่ตัวว่ารถมันห่วยเนาะปัญหาของมันอ่ะอยู่ที่ Vickers K มัน bug คือปืน Vickers K อ่ะผมจะบอกกับทุกๆคนเลยว่าปืน Vickers K เป็นปืนที่ไม่น่าอัพแล้วก็ไม่ต้องเก็บด้วยด้วยปัญหาที่ว่ามันเดินยิงไม่โดน มันเดินยิงแล้วมันจะยิงไม่โดน คือปืน Vickers K มันออกแบบมาเหมือนปืนบาร์แต่กลายว่าทหารอังกฤษอ่ะไม่ได้ออกแบบมาเพื่อวิ่งยัด บวกกับการที่ปืน Vickers K อ่ะมันระยะยิงอยู่ที่ระยะกลางกับระยะประชิดเนาะแล้ว เดินยิงไม่โดนนะเลยกลายเป็นว่าปืนเนี่ยมันเลยเป็นปืนที่สังกระบวยมากเลยนะทั้งที่มันควรจะเป็นปืนที่ดีกว่านี้นะเลยทำให้ไอเนี่ยมันห่วยเลยทันทีเว้ย ส่วนแน่นอนอีกสาม skill ข้างหลังใช่ไหมก็ได้ใช้ตอนช่วง late game แต่ปัญหาของมันเลยคือ Hold the Line ดี แต่ว่าราคาแพงทำให้กดไม่ได้บ่อย Confederate Fire Barrage มันดี เพราะว่ามันการันตีโดนเป้าหมายคือเจอศัตรูขุดปืนใหญ่ใช่ไหมเราขอ recon ได้ปุ๊บโยนไอ้เฮียนี่ไปปืนใหญ่แตกแน่นอน100%แต่ปัญหาคือ250กระสุน มันแพงมากเลยคือปาครั้งเดียวอาจจะไปปาอีกทีนึงประมาณ10นาทีต่อไปเลย และสุดท้ายคือเป็นเก่าVanguard Operation ที่เป็น Churchill Crocodile เนาะซึ่ง Crocodile มันก็เก่งกันอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่ว่า มัน skill ค่อนข้างใช้งานยากเนาะคือระบบกับราคาแพงอะ่ะเลยทำให้ผู้การตัวนี้ผมจะโยนไปที่ tier C แล้วกันเนาะ สุดท้ายเลยแต่ยังไม่ท้ายสุดนะก็จะเป็น tactical support นะ ซึ่ง tactical support มีอะไรบ้างนะมี raid section เนาะก็เป็น rifleman อังกฤษ ตัว definite command นะที่จะเป็นการชี้ยานเกราะหนึ่งคันนะเพื่อ debuff แล้วก็จะทำให้ unit รอบๆ ได้ buff อย่างมหาศาลเลย แล้วสามารถขอ recon sweep ได้Supply station นะที่จะเป็นการ drop กระเป๋าพยาบาลจำนวน 3 กล่องนะ ซึ่งกระเป๋าพยาบาลเนี่ยจะเป็นกระเป๋าพยาบาลเดียวของ Wehrmacht ก็คือแบบ buff man 15 buff ค่าหลบ13คกอเมริกา1กระบอกแล้วก็ AT gun 1กระบอกในราคา 125 manpower 80 กระสุนนะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างดีเลยเพราะว่าเราสามารถซื้อ unit 2ตัวในราคายังไม่ถึงครึ่งหน่วยด้วยซ้ำ หรือไม่ก็ครึ่งหน่วย ตัว forward observation post นะ ซึ่งตัว forward observation post อ่ะมันจะมี2ฟังก์ชันเนาะก็คือการที่เรา convert บ้าน ตาม map เนี่ยไปเป็นจุดเติมคนเดินหน้า หรือไม่ก็เราอัปเกรดจุดเติมคนของเราให้กลายเป็น observation post นะ ซึ่ง skill ที่จะได้รับเพิ่มเข้ามาจะมี Arty Cover นะที่จะเป็นการยิง barrage ใส่เป้าหมายเนาะแล้วถ้าเกิดโดนใช่ไหมก็จะเป็น Cool Injured นะจะ ทำให้ reload speed ของรถถังช้าลงแล้วก็suppress ทหารราบ Staffing Fire ที่จะยิง suppress ทหารราบแล้วก็ Recon นะกับกระเป๋าพยาบาลธรรมดานะ อันนี้เป็นกระเป๋าพยาบาลธรรมดาเลยอ่ะ ตัวและสุดท้ายก็จะเป็นตัว Vanguard Crocodile ของเรานั่นเองทำให้โดยรวมผู้การตัวเนี้ยคือถึงแม้จะเห็นว่ามี skill ผู้การอยู่แค่5จริงๆแต่ จริงๆแล้วคือถ้าเกิดดึงประสิทธิภาพได้เต็มที่อ่ะผู้การตัวนี้จะมี skill อยู่ถึง8 skill เลยนะไอ้พวกเคดีอีก3 skill นะ บวกกับการที่ว่าตัว Raid Section ใช่ไหมเขาใช้งานง่ายกว่าตัว section เยอะคือ หลายคนมักจะมีปัญหาที่ว่าดึง section เข้า cover โดน cloak ยิง อยู่นอก cover ยิงแพ้ เพราะว่าติด debuff เรื่อง reload speed แต่การใช้ Raid Section ใช่ไหมติดเบนคู่เนี่ย คือไม่ต้องอะไรมากมายเลยกดดึงถึงเวลาก็กด A move ไป เจอ MG ใช่ไหมก็กด sprint วิ่ง flank โยน molotov แล้วก็ขุดกับระเบิดอะไรประมาณนี้นะ Designated Command ก็สามารถช่วย support กับการเกาะในช่วงกลางเกมกับ late game ได้Area Supply Station ก็ทำให้เราสามารถซื้อ unit 2ตัวในราคาแค่ครึ่งหน่วยเท่านั้น จุดเติมคนแนวหน้าพร้อมกับ skill หลากหลายมหาศาลให้เราเลือกใช้เลยและสุดท้ายเป็น Crocodile ที่เป็น Heavy Tank นะทำให้ด้วยความที่ยืดหยุ่นสูงใช้งานง่ายและค่อนข้างตอบโจทย์อังกฤษในหลาย ๆ สถานการณ์เนี่ย คือตัว Tactical Support ผมจะจัดไว้อยู่ที่ S tier แล้วกันเนาะคือมันค่อนข้าง มันเก่งเลยแหละเลย จริงๆไหม ว่าถ้าผู้เล่นใหม่มาผมก็จะแนะนำไอ้สองตัวเนี้ยเป็นหลักแหละ สุดท้ายเลยก็จะเป็นตัวของตัว Vanguard Operation เนาะ Vanguard Operation ของเรามีอะไรบ้างนะ เราจะมี Raid Operation เนาะที่ทำให้ปลดฐานปลดธงเร็วขึ้น แล้วก็ยานเกราะสามารถยึดธงได้เนาะตัว Logistic Glider นะ ซึ่ง Logistic Glider อันนี้คือจะไม่ให้อะไรมานะ จะเป็นเหมือน barrack ไว้สร้าง unit ซึ่ง unit ที่เขาจะสามารถสร้างได้จะมี Commando Vickers MG นะ เป็นปืนกล แล้วก็ AT gun กับ cloak นะ มี Emergency Repair ไว้ซ่อมยานเกราะ ทำให้downtime ยานเกราะมันน้อยลงเนาะแล้วก็ทำให้รถถังเขาขึ้นแนวได้เร็วขึ้น Combat Patrol นะที่มาช่วยยิงคุ้มกันจนถึงสามารถปิดเกมได้เลยถ้าเกิดเราใช้ดีๆนะ แล้วสุดท้ายก็จะเป็นตัว Crocodile Vanguard Operation นะทำให้ผู้การตัวเนี้ยโดยรวมคือมันค่อนข้างตอบโจทย์ สิ่งที่อังกฤษขาดใช่ไหมในหลายๆด้าน อย่างเช่น เราต้องการ Elite Infantry โอเค เรามี Commando อยากได้ cloak เรามี cloak อยู่ใน Logistic Glider late game ก็จะมี Combat Patrol กับตัว Emergency Repair มาช่วย support ยานเกราะ แต่ผู้การตัวนี้ยังมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า ในการที่เราจะได้รับ asset พวกนี้เนี่ย คือเราจะต้องจ่ายเพิ่มอีก 200 manpower ซึ่งมันเป็น manpower ที่ค่อนข้างสูงมากสำหรับชาติที่มีปัญหาเรื่อง manpower และ unit น้อยกว่าศัตรูอยู่แล้วอย่างขั้นต่ำหนึ่งตัวนะเลยทำให้ผู้การตัวนี้ผมจะจัดไว้อยู่ที่ประมาณ Tier A แล้วกันเนาะเนื่องจากปัญหาเรื่อง manpower cost ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ tier list ผู้การอังกฤษนะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอ tier list ผู้การตัวต่อไปกันเลยจะดีกว่านะ